ก่อนหน้านี้ผมได้แชร์ไฟล์จากอุปกรณ์เครื่องอื่น มาที่เครื่อง Windows ที่ใช้อยู่ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ จนกระทั่งผมอัปเดต Windows ตอนนี้ Windows สิบเอ็ด ไม่สามารถที่จะเข้าถึงไฟล์ที่แชร์ออกมาจากเครื่องอื่นได้นะครับ ตัวอักษรสีแดงที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ ข้อความแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่า เราไม่สามารถเข้าถึงโฟลเดอร์ที่แชร์ไฟล์เอาไว้ได้ เนื่องจากนโยบายความปลอดภัยขององค์กร ซึ่งเป็นการป้องกันให้อุปกรณ์นี้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ซึ่ง Windows สิบเอ็ด หลังจากที่อัปเดตไม่ยอมให้เข้าไปใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาแก้เรื่องนี้กัน ส่วนวิธีการแก้ไขให้คลิกไปที่ช่อง Search จากนั้นพิมพ์คำสั่ง regedit สะกดตามนี้นะครับ Windows จะค้นเจอโปรแกรม Registry Editor ให้คลิกเข้าไปเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ให้คลิกตามนี้นะครับ คลิกไปที่หัวข้อ H key Local Machine ตามด้วย System มองหา Current Control Set แล้วคลิกเลือกหัวข้อ Service ตรงนี้เลื่อนลงมาด้านล่างครับ มองหาหัวข้อ LANman Workstation จากนั้นให้คลิกเลือกไปที่หัวข้อ Parameter ตรงนี้เราจะคลิกขวาเพื่อเลือกคำสั่ง New DWORD สามสิบสอง บิต จากนั้นพิมพ์ข้อความตามนี้ครับ ตรงนี้ต้องพิมพ์ให้ถูกทั้งตัวอักษรตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วตรวจสอบให้ถูกต้อง จากนั้นดับเบิลคลิกขึ้นมา แล้วพิมพ์เลขหนึ่งลงไปครับ เสร็จแล้วให้ปิดโปรแกรมไปครับ รีสตาร์ทเครื่องสักหนึ่งครั้ง แล้วกลับมาทดสอบการเชื่อมต่อเน็ตเวิร์กเพื่อเข้าถึงโฟลเดอร์ที่แชร์ไฟล์มาจากเครื่องอื่น ตอนนี้ถ้าหากไม่มีการผิดพลาดอะไร คุณสามารถที่จะเข้าถึงโฟลเดอร์ที่แชร์มาจากคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น น่าจะได้แล้วนะครับ และถ้าคลิปนี้แก้ปัญหาให้คุณได้ รบกวนกดไลค์ให้เราสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ